พี่ป้อมวันนี้ไปไหนครับ
ไปดำน้ำ
ที่ไหนฮะ
ไม่รู้แล้วแต่เรือ
อ้าว
ความสุขของพี่ก็คือที่ทะเลก็เจอพวกเราไง
ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้
ถูกต้อง
สู้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ครูบอลครับครูบอล
เออมีดิ
ไม่มีค่าที่สุดเลยค่ะ
กุ้งหลายตังค์
เมื่อกี้เมื่อกี้ครูพี่ป้อมนะครับครูพี่ป้อม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
มันไม่ใช่ละไม่ใช่ละ บ๊ายบาย
สวัสดีครับวันนี้พี่ไปดำน้ำที่เกาะลิ้นครับ
อ้าวเมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ไปยัง
อ้าวมันคนละเทคไม่ใช่เหรอครับ
อ้าว
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ฉันเป็นวาน
วันนี้สมาชิกเยอะมากเลยนะครับ ดูข้างล่างกัน
ไปใต้ทะเล
รองสวัสดีครับ
ดีครับ มาทำอะไรอ่ะ
อันนี้ท่านรองนะครับรองไปด้วย มาถ่ายวิดีโอครับ
เขาให้อาหารปลาดำน้ำไหมเนี่ย
รอง เอาอะไรมาผมไม่เอา
อาจารย์ถ่ายภาพใต้น้ำ
อาจารย์ถ่ายภาพใต้น้ำเอาด้วยครับ
อ๋อดำด้วยเหรอ
เอาเอาทุกอย่างครับ ดูการเตรียมอุปกรณ์ครับผม มีครูแย้ม
เตรียมพร้อมแล้วครับ
ปาน สวัสดีครับ ตอนนี้เขากำลังวุ่นวายกันไม่รู้เขาทำอะไรครับ ทำอะไรครับผม
เล่นขายของอยู่ค่ะ
เล่นขายของอ๋อเดี๋ยวเราจะไปขายของใต้น้ำนะครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับตรวจเช็คอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนลงน้ำ
กลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
โทษนะครับ โทษนะครับ สมาชิกเยอะแยะเลยวิดีโอ
เพราะรักก็คือรัก
อุ้ยไม่ได้ใหญ่เกิน
หลงก็คือหลง
หน้าใหญ่เกินพี่ยา
ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
โดดรถเมล์
เพราะฉันนั้นเป็น
สองสาวไปไหนกันครับ
อ่าจะไป อืมดำน้ำค่ะ
ที่ไหนครับที่ไหน
ไม่รู้ค่ะ แล้วแต่พี่จะพาไปค่ะ
อ้าว งั้นไม่ต้องดำแล้วน้ำอ่ะ
อ้าวไปทำอะไรคะพี่
อ้าว
น้ำตาย
มาไม่สนใจค่ะ
กินข้าวมายัง
ทานแล้วค่ะทานแล้วค่ะ
มาแล้วเตรียมตัวอ้วกยัง
เตรียมเรียบร้อยเรียบร้อยคิดว่าตรงไหนปลาเยอะพี่พร้อมแล้ว
รักก็คือรั กหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวันที่เกิด
แล้วจะไปเรียกเพื่อนมาอยู่ในห้องกัปตันเพิ่มเพราะว่าห้องกัปตันลมพัดเย็นมากค่ะพี่
ไปใต้ทะเล
เท่าไหร่คะเล่น
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม้บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารักใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เหลียวแล ปล่อยฉันแค่เพียงตายและฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ กลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า
เรือครับ
ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง
เนี่ยแหละเดี๋ยวจะไปร้านแคมเบอร์ให้
ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
บ๊ายบาย
เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิ
แค่ยืนเฉยๆนะครับแล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ต้องเรียกครับ
ด ตื่นน้ำตายและสุดท้ายต้องมาตายเพราะรัก
เอาเอาชูชีพติดด้วยบนเรือมีชูชีพให้นะครับ
เธอ
เราติดชูชีพไปด้วยสองคนต่อหนึ่งตัวนะครับผัดกันขึ้นผัดกันลงนะครับตรงนี้ไม่มีเรือสปีดโบ๊ทนะครับไม่มีเรือสปีดโบ๊ทมีแต่เรือใหญ่นะครับดังนั้นการดำน้ำก็ ช่วยกัน safety นะครับมีปัญหานะครับสัญญาณมือขอเรียกเรือได้นะครับเรือเรือเอ้ยอย่างนี้นะครับอย่างนี้อย่างนี้นะครับอันนี้ถ้วยนี่ขอชามอันนี้ขอชามกินมาม่า เรือนะครับเรือเรือเรือนะครับนี่ครับ นะครับ สัญญาณนะสัญญาณมือโอเคถามสมมุติคนเรือถามโอเคไหมโอเคเดี๋ยวผู้ชายหน้าตาดีทำไงเยี่ยมมาก
เลิฟเลยครับช่วย
นะครับ
นี่จริงจังปะเนี่ย
จริงจังครับผมเออจริงๆครับผมบีบนักเรียนอย่างนี้ประจำครับผม
อ๋อ
คือผมไม่เจอ
แล้วเจอมึงอ่ะ
เจอผม กูไม่โอเค
โอเค
ก็คือรักหลงก็คือหลง
รู้เรื่อง
ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ทำเทไปเลยนะเดี๋ยวเรือไปลง